สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้บรรยากาศ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ สิมาเว้าจากัน ในเรื่องของ งานโปรเจกต์งาน ที่บอสโจ กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง กำลังจะไปเซ็นสัญญา อ่า กำลังจะไปเซ็นสัญญานั่นก็คืองาน รีวิวผลิตภัณฑ์ของคลินิก นี่คลินิกเบอร์ต้นๆ นะของระดับประเทศ นะครับ ที่มี สาขา สามสิบสี่ สาขา มีสาขามากกว่า สามสิบสี่ สาขา นะครับ โปรเจกต์นี้ นะครับดีลงานนี้ เป็นความภาคภูมิใจ ของ บอสโจของพ่อโจนะครับ ที่ ก็ยังงงนะ ยังงงยังมีความ เขาเอ่นว่าเกินกว่าคำว่าภาคภูมิใจ นะสำหรับ ผู้ผ้าสั่งผู้ผ้ากอนะครับ พี่น้องครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับงานทุกงานงานโปรเจกต์ที่เป็นพ่อลูกนะครับงานที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ไป อ่าเขาเรียกว่า ได้ไปทำนะได้ไปรีวิว นะครับ เป็น เราบอกนะครับว่า งานที่ทำไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำว่า ลูกจ้างกับนายจ้าง มันบ่แม่นแค่คำว่า ศิลปินในทำงานเอ่อในในทีมงานซื่อๆนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งทำงานในฐานะของความเป็นลูกนะครับ ในฐานะของความเป็นลูกแล้วก็เว้ากับซอนุชตลอด นะครับเสมอ เรื่อง ค่าตอบแทน นะครับ มันกะระดับของความเป็นลูกครับ อ่า บ่แม่นระดับของ คำที่ว่าเป็นลูกทีมหรือว่าทีมงาน ธรรมดานี่คือความเป็นลูกนะครับค่าตอบแทนอีหยังต่างๆนะครับเราก็ได้เว้าผ่านคลิปละ ในหลายๆหม่องหลายๆบอนแล้วก็ย้ำย้ำอยู่เสมอ นะครับไปทำงานก็คือไปทำงานย่ามแพ็คคู่กับแบบพ่อลูกอย่างเงี้ยก็คือ ในลักษณะของคำว่าพ่อกับลูกครับ บ่แม่นว่าสิไปในลักษณะที่คำว่านายจ้างลูกจ้างนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจในจุดนี้นะเพราะว่าบางคนก็สิบอกว่าเอ้ยลูกจ้างนายจ้างเอาเปรียบบ่อีหยังค่าจงค่าจ้าง หลายหลายเทื่อที่ เรากะพิสูจน์ให้เห็น นะครับเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับบ่แม่นแค่ นายจ้างเอ้ยบ่แม่นแค่ ลูกจ้างหรือศิลปินในวงธรรมดา นะครับ แล้วก็งานพรีเซนเตอร์หรือว่างานที่ดีลกับคลินิกเนี่ย นะครับ ก็สิไปเฮ็ดสัญญากันด้วยระยะ เวลาของสัญญาคือหนึ่งปี อ่าหนึ่งปี นะครับหนึ่งปีวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยบอสโจกสิมา อ่าแถลงข่าว กับ อ่าผู้จัดการกับพี่มาเดียว นะครับน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้มานะครับแต่ว่างานเซ็นสัญญานี่ น้องอุ๋งอิ๋งต้องมานะครับต้องมา อืม แล้วมันไม่ใช่การที่ว่าถือผลิตภัณฑ์ถือสินค้าแล้วถ่ายรูป ไม่ใช่แบบนั้นครับ อืม มันยิ่งใหญ่กว่านั้น นะครับมันยิ่งใหญ่กว่านั้น เออกะสิมีรูปไปติดนำผลิตภัณฑ์นำแบรนด์เพิ่น อืมแล้วถ้าผลตอบรับดีครับพี่น้อง เออ อีหยังแน่สิตามมาครับ ไม่ใช่แค่แบรนด์เดียว อาจจะไม่ใช่คลินิกเดียว อาจจะเป็นอย่างอื่น เพิ่มเข้ามาอีก นะครับ เฮาตัดสินใจบ่ผิดพลาดแล้วครับ ที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับสามสิบสี่สาขา ด้วยสัญญาหนึ่งปี นะครับ เม็ดเงินบ่ต้องเว้าถึง นะครับเราบอกแล้วไม่ต้องพูดถึง คือ มันจะมีมามากกว่านี้ มันจะมีมามากกว่านี้ นะครับผมกล้าเว้าได้เลยครับ เพราะว่าการทำตัวให้มีคุณค่า นะครับ สิ่งที่มันมีคุณค่า มันสิแล่นมาหาเฮาเอง คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำตัวให้มันมีคุณค่า สิ่งดีๆสิ่งที่มีคุณค่า มันจะเข้ามาหาเราเอง ต้องมีคนเห็น ต้องมีคนมอง นะครับ งาน มันสินำมา ซึ่งเงิน นะครับแล้วตอนนี้มันเลยคำว่า มันเลยคำที่มองว่าสิได้จักบาทแล้ว งานนี้เท่าไหร่งานนี้เท่าคือมันเลยจุดนั้นแล้วครับ คือผู้ผู้ว่าจ้างผู้มาดีลงานเนี่ย มีแต่ระดับที่เขาเคยจ้าง นะครับ มาก่อนแล้วเขารู้แล้วว่าเรทนี้ตอนนี้อย่างนี้แล้ว คือมันเลยอ่ะ บอสโจจังสิแบบ คือเรามองข้ามไปในจุดนั้นแล้วมันเกิน เกินกับคำว่าคุ้มอ่ะคือมันมันเกิดจากความปลื้มแล้วอ่ะ อืมมันเกิดจากความปลื้มแล้ว อ่า ผมก็เขียนไว้ว่าสิเว้าหยังให้พี่น้องฟังแหน่ อืม แล้วก็พี่น้องบางคนบางท่านก็ไปหามาแล้วเด้ สามสิบสี่ สาขา เอ๊ะ งานคลินิก คลินิกใดแหน่มี สามสิบสี่ สาขา อยู่เซ็นทรัลน่า นะครับ ไปหามา นี่ผมเขียนมาแล้ว <laughs> เออ นะครับ อืม คือจั่งว่าล่ะครับ ศิลปินนะครับ ผู้ใดก็สร้าง เฮ็ดตัวให้มีคุณค่านะครับ เดี๋ยวงานนะครับ มันสิเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ยิ่งครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอสโจ แล้วเป็นผู้พาเฮ็ด YouTube ครับ อืม บางคนครับพี่น้อง สามารถทำตัวเองให้มีตัวตนขึ้นมา โดยบ่ต้องไปถาว่า หัวหน้าเพิ่นสิดันยามใด หัวหน้าเพิ่นสิเฮ็ดยามใด เพิ่นสิพา อ่า ให้มีตัวตนขึ้นยามใด YouTube เด้ครับพี่น้อง โซเชียลเด้ครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ มันจะผลักดัน มันจะชูเราเอง เออ นะครับ มันบ่จำเป็นต้องไปถ่าหัวหน้าวงอย่างเดียวเลยครับ พี่น้องเห็นบ่ในวงหลายคนบ่นะครับ หลายคนไหมครับ อืม ที่สามารถทำให้ตัวเองมีตัวตนขึ้นมาได้ อืม โดยใช้สื่ออยู่ในมือที่บอสโจแล้วเปิดให้ ที่บอสโจแล้วยื่นให้นะครับ แถมยังเป็นรายได้หล่อเลี้ยงจุนเจือด้วย เออ นะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปรอค่าตัว มันไม่จำเป็นต้องเป็นรอหัวหน้าวงว่าสิสร้างตัวตน สิยู้สิดันยามใด เพิ่นดันสู่คนอยู่แล้ว แต่เพิ่นก็มองครับว่าผู้ใดสิกระตือรือร้นนะครับ ผู้ใดสิพยายามดีดตัวเจ้าของ ผู้ใดสิพยายามสร้างตัวตนให้เจ้าของแหน่ เฮ็ดตัวตนให้มันมีคุณค่าแหน่ เนี่ยครับ เออ เนี่ยครับ บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง มันอยู่ในคนละจุด น้องอุ๋งอิ๋งนี่อยู่ในฐานะที่ความเป็นลูกครับ มันอยู่ในคนละจุด คนอื่นก็มีพี่น้องท่าเบิ่งครับ ผมเว้านี่ให้พี่น้องไปคิดเด้อว่า มันสิมีความเกี่ยวพันอิหยังกับสิ่งที่มันสิเกิดขึ้น โดยที่พี่น้องบ่ได้คิดว่ามันสิเกิดขึ้น โดยมันสมองของบอสโจ อ่อนนอกนะครับ แข็งในนะครับ คนผู้นี้ ผมสิบอกเลย อ่า โอเค พี่น้องฮ้อนแดด อันนี้มารับวิตามินอี นะครับ อิจฉา อิจฉา พี่น้องผู้ใด เฮ็ดงานอยู่ในเมืองหลวงเนาะ โอ้ย หายากเด้อบรรยากาศแนวนี้ไหม โอ้ย นะครับ อ่ะพบพ้อกันในคลิปใหม่ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำแน่ มื้อนี้เล่นอยู่โคราช อ่า นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งข่าวดีๆกันมันใกล้จะมาแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง เนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันก็สิมีแถลงข่าวเนี่ยมาเซ็นสัญญาเนี่ยว้าย เบิดมื้อครับพี่น้องครับ อ่า ข่าวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ